มีปลาตัวใหญ่ๆ
ติดตามช่องบ่าวนกกกอกนะครับ
แล้วก็มีบ่าวนกน้อยด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็
บ่าวนกน้อยมาไลฟ์สดนะคะ
ยังเล่นหอยครับ นะครับ เป็นหอยเหลืองครับ ของคนอีสานครับ
พ่อกับแม่มางมหอยนะ
มีสามคนครับ เข็มคอนชาแนลครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ
เก็บหอยอยู่นะคะ
เก็บหอยอยู่ครับ เป็นหอยครับ
หนูก็จะลงไปเก็บอยู่นะคะ
ลงมาเลย เข็มมีอยู่นะเข็มนะ
หนูจะได้ไหมพี่น้อง หนูจะได้หอยไหมเนี่ย
ตัวนี้ก็น่าจะจ่อย
ไปก่อนนะคะ จะมีปลิงไหมเนี่ย
ไม่มี ตรงนี้ไม่มี
ดีใจครับ เป็นหอยครับ คนอีสานครับ
โอ้ย หนาวจัง
มาคันดอนนี่นะ
มาดิ เข็มได้อยี่เข็ม
โอ้ย
ก็แล้วอีก
วันจันทร์ ร้านนี้ยายมาหาหอยนะ
โอ้ย ไม่ได้สักตัวเลย
นี่เข็มหอยนั่น หอยได้อยู่บัด นี่จ้ะ แม่บ่าวนกมาหาหอยนะ กับพ่อนะ
โอ้ย หอยไปไหนหมด หนูมาหอยหายหมดเลย
นี่เข็มหอยเห็นไม่ได้อยู่
ตำไปรถ
คันไปรูด
นี่ละนั่น
พ่อสามคนอ้อ กำลังเก็บหอยอยู่ครับ
หนูจะได้กินไหมเนี่ย
แอง
หนูมาหา
อันคำอ้อ แองหอยครับ อันคำครับ นะครับ
มาหาหอยพ่อกับแม่กับน้าเข็ม
เอาครับ
ไปเอาผักบุ้งเลย
ก็หนูกินหอย หาหอยไม่ได้สักตัวเลย ได้สองตัว
คนก็จะมากุบุญมาแค่นี้จะเขาเป็นผีบ้าบ่จริง
ดีใจนะครับ
แล้วกันนะ อ๋อ
หนูไม่ได้หอยเลย หนูได้อยู่
หนึ่งตัวครับ หมายเป็นอานนท์นะครับ
เอาเลย
หนูได้อยู่สามตัวค่ะ
อ้วนไปพุนละพุน วันนี้ยาย
ได้สามตัวนะคะ
แม่บ่าวนกกกอกหาหอยนะ
โอ้ย ปลิงเหรอ
เร็ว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 
หนูก็กลัวนะคะ
โตขึ้นมาเลย พองนก โอ้ย ปลิงลงขึ้นเลย
ตัวใหญ่ อุ้ย อุ้ย
ไม่ไปแล้ว ซ้ำ 2 นิ้วนี้ ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย ไม่ต้องเอา
หนูไม่กินแล้วค่ะหอย
ขึ้นมาลูก
หนูกลัวปลิงค่ะ
จ้องไปงมพ่อละ
หนู
เดี๋ยวงมเดี๋ยวดีก่อน
ปลาบ่
ปลิงตัวใหญ่เนี่ยไปเอ็ดมันละจับ
ไม่ใช่ มี โอ๊ย
ว้าย ตัวหลวงแท้
เอ้ย แล้ว แล้ว
ปลิงมันอยู่ในนั้นน่ะ
เฮ้ย อย่าหลุด
อีไอ้ครับ
ขึ้นได้นี่ ปลิงมันอยู่ในบนแหน่น่ะ ลงไปก็หยิบขึ้นได้นี่
ปลิงตัวใหญ่ ไม่ไหวแล้วพ่อละ
ดีนะที่หนูไม่เจอ
ขอจบแค่นี้ครับ คลิปแค่นี้ครับ
หนูจะคุยกับปลิงได้นะ
ปลิงตัวใหญ่นะ แม่เห็นปลิงนะ แม่ชู้ไม่ไหวแล้ว
ขอจบที่นี่ครับ